สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ยี่สิบ วิธีจัดองค์ประกอบภาพนะครับ เพื่อให้ภาพถ่ายดูน่าสนใจนะครับ อ่า ก็คือ ยี่สิบ วิธีที่เราจะถ่ายภาพเนี่ยแหละ เวลาเราไปเที่ยวนะครับ เวลาเราไปเที่ยวที่หนึ่งอย่างเช่นเชียงใหม่อย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะถ่ายรูป เมือง รูปคน รูป สัตว์ รูปถนน รูปอะไรพวกนี้นะครับ บางทีเราก็ จัดองค์ประกอบซ้ำๆเดิมๆมากไป นะครับ ถ่ายหน้าคนก็หน้าชัดหลังเบลอ เอาคนไว้ตรงกลาง เต็มที่ก็ไว้ริมบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นไอเดียนะครับ ในหนึ่งคอลเลกชันสมมุติเราไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย แล้วก็ถ้าใช้ อ่า อันเนี้ย ยี่สิบ วิธีเนี่ย ถ้าเราเอากฎพวกนี้มาครบเนี่ย คอลเลกชันนั้นก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ จะไม่น่าเบื่อนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่ายคนก็เอาแต่หน้าชัดหลังเบลอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนี่ยในหนึ่งคอลเลกชันเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า มาดูอันแรก ข้อที่หนึ่งนะครับ กฎสามส่วนนะครับ จะมีการตีตารางอย่างนี้ในกล้องของนักเรียนบางทีมันก็จะขึ้น เพิ่มเส้นกริดได้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าใช้เส้นแบบนี้เราก็จะใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็มานั่งวัดกันเลยนะ หน้างานนะครับ แต่ถ้าทั่วไปเราอาจจะไม่ได้เปิดเส้นตรงนี้นะครับ หรือว่า บางกล้องก็จะมีจุดโฟกัสอยู่ตรงตามจุดตัดตรงนี้ สี่จุดเนี่ย นะครับ จุดตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเชื่ออยู่ตรงไหน เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ จุดตัดมันก็คือตรงนี้ สี่จุดนี้ บางคนน่ะ กล้องหลายๆตัว จุดโฟกัสมันก็ล็อกให้จุดนี้อยู่แล้วก็จุดกลางอีกอันหนึ่ง นะครับ เนี่ย กล้องมันจะล็อกจุดเนี่ย มันจะมีอยู่จุดประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็โฟกัสที่ ด้านซ้ายขวาบนก็ได้นะครับ ที่เชือกวงกลมไว้นั่นแหละ อันนั้นก็คือจุด หลักๆของมันนะครับ ไม่ต้องมาเปิดเส้น กิจอย่างนี้นะครับ มันก็ดูรกๆไป นะครับ ก็ดูจุดโฟกัสเป็นหลักก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เขาพูดถึงกฎสามส่วนนะ กฎสามส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนด้านล่างเป็นพื้นดิน ส่วนตรงกลางก็เป็นรูปประตูอันนั้นด้านขวานะครับ ส่วนบนสุดก็คือท้องฟ้า นะครับ เขาใช้กฎสามส่วนมาวางตามเส้นแนวนอนนะ นะครับ เวลาเราถ่ายสมมุติเราเจอ จริงๆถ้าเราเจอ ประตูอันนี้ก็จริงนะครับ ถ้าเราไม่มองถึงกฎสามส่วนเราก็จะไปเดินถ่ายให้ประตูเต็มๆรูปนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ มันซ้ำกันเกินไปนะครับ ต่อไปเรามาดูอันที่สอง นะครับ เน้นความสมมาตรให้จุดสนใจอยู่ที่กลางภาพนะครับ ระหว่างความพอดีนะครับ ทัชมาฮาล โอ้โห ทัชมาฮาลนี่จริงๆแล้วแทบจะต้องถ่ายมุมนี้มุมเดียวนะครับ ทัชมาฮาลถ่ายด้านข้างไม่สวย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเห็นด้านข้างเลยนะครับ อืม แต่อันนี้เขาก็ไม่ได้วางบนกฎ อ่า สามส่วนนะ ใช่ไหม ถ้าวางบนกฎสามส่วนนะ พื้นภาพมันจะต้องเห็นท้องฟ้ามากกว่านี้นะครับ อันนี้เขาจะโชว์เส้นด้านล่างด้วยนะครับ อืม ก็สมบูรณ์วางไว้ตรงกลางนะครับ ทัชมาฮาลให้ยอดสูงๆหน่อยนะครับ มันก็จะดูยิ่งใหญ่ อืม อันนี้ก็เน้นความสมมาตรนะครับ พอถ่ายอย่างนี้ปุ๊บ อ่า มันก็ยิ่งแข็งแรงกว่าเดิม ภาพจะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ อืม ต่อไปครับ อืม เพิ่มความสนใจให้ฉากหน้านะครับ ลองดูดีๆ ฉากหน้าเป็นไง มีน้ำ มี อ่า ด้านล่างสวยงามนะครับ จริงๆเราอาจจะต้องการถ่ายตึกกับท้องฟ้า ต้องการถ่ายเมืองนะครับ แต่ถ้าเรามีฉากหน้าที่ดีมันก็จะช่วยได้นะครับ เช่นถ่าย อ่า ทะเลอย่างเงี้ย ฉากหน้าก็คือมีเรือบ้างนะครับ มันก็จะเพิ่มความสนใจให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน จะถ่ายตึก แต่มีฉากหน้าที่มีร้านค้า มี อ่า เรือนะครับ มีแม่น้ำ มันก็เพิ่มความสนใจให้ได้นะครับ อืม หรือว่าเรา ว่าเราจะมอง อ่า หลักๆเป็นด้านหน้านะครับ ตัวแบ็กกราวด์คือตึกก็ได้นะครับ ก็เพิ่มความสนใจให้ฉากหลังนะครับ ก็คือต้องมีความสนใจอย่างอื่นด้วยนะครับ อืม มันจะเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์นะครับ ว่า ท่าเรือนี้อยู่ในเมืองใหญ่ โอเค ต่อไปครับ ใช้กรอบจาก ใช้กรอบภาพจากธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบภาพก็คือกรอบประตูนะนะครับ อาจจะใช้กรอบหน้าต่าง กรอบกระจกรถ กรอบ ส่วนใหญ่เป็นกรอบหน้าต่าง กำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้กรอบอันนี้ไปเลยนะครับ ปกติบางทีถ้าเราไปเที่ยวเราเจออย่างนี้เราจะไม่ยกกล้องมาถ่ายนะ เราจะเดินให้พ้นประตูก่อนแล้วค่อยถ่ายก็จะได้เมืองเต็มๆนะครับ ซึ่งก็ถ้ามีแต่เมืองเต็มๆมันก็ซ้ำไปนะในคอลเลกชันนะครับ ก็ต้องมีมุมนี้บ้างนะ มีกรอบให้นะครับ ต่อครับ อ่า อย่างที่ห้าครับ ใช้เส้นนำสายตานะครับ ก็จะเป็นเส้นถนน อันนี้ในภาพจะเป็นเส้นถนนนะครับ จริงๆเส้นนำสายตาควรจะมุ่งไปหา อ่า วัตถุหลักๆในภาพนะครับ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มตึกนะครับ ถ้าเราเป็น คนเดินบนรางรถไฟอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรางรถไฟพุ่งไปหาคน อย่างนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นวิ่งไปที่กลุ่มตึกนะครับ ซึ่งตึกมันเป็น เป็นกลุ่มนะครับ อืม ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้เส้นนำสายตานะครับ เส้นต้องเด่นออกมานะ ส่วนใหญ่จะทะแยงออกมาเข้ามาจากมุมภาพนะ แล้วก็วิ่งไปหาจุดสนใจนะครับ อืม อ่ะ องค์ประกอบจากแนวเส้นทะแยงนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เส้นที่ทะแยงไปทะแยงมานะครับ อันนี้คือโชว์เส้นอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีจุดหลักนะ คนด้านล่างไม่ใช่จุดหลักนะครับ อันนี้คือการโชว์เส้นนะครับ ให้เส้นทะแยงไปทะแยงมาไม่มีวัตถุหลักนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ไม่เหมือนกับอันนี้นะ เส้นนำสายตาคือนำไปหาวัตถุนะครับ แต่ข้อหกโชว์เส้นอย่างเดียว เส้นทะแยงไปทะแยงมานะครับ ก็จะได้ภาพ บางคนบอกโอ้ยลายตาก็อย่าให้มันเยอะมาก อย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ ถ้าเส้นเต็มจอเลยก็จะลายตาไปนะครับ ต่อไป ใช้รูปแบบพื้นผิวที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นจริงๆมันคือ อ่า น่าจะเป็นตึกนะ ที่สิงคโปร์ว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ อืม ก็เป็นต้นไม้ น่าจะเป็นต้นไม้ของเขานะครับ ก็ทรงแปลกตาดี ก็วางเป็นจุดๆ แล้วก็ถ่ายมานะครับ อืม พื้นผิวที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันนะครับ ในนี้ก็จะมีซ้ำๆหมดเลยนะ แล้วจะมีอยู่สองจุดที่ไม่ซ้ำนะ คือตรงกลางนะครับ กับมุมขวาบนนะครับ อืม ก็ทุกอย่างซ้ำหมด มีจุดเด่นก็คืออันที่ไม่ซ้ำนะครับ เข้าไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะทำให้ตรงกลางสวยขึ้นนะครับ ต่อไปจำนวนส่วนประกอบในภาพเป็นเลขคี่นะครับ ก็ดูจากตึกแล้วอ่ะ มันจะ มันจะไม่มี อ่า อะไรเลย หมายถึงว่าไม่มีเรื่องที่ซ้ำกันเลยนะครับ ด้านขวาเป็นตึกสามเหลี่ยม ด้านซ้ายเป็นตึกตรง มีตึกเล็กซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ อ่า เห็นไหม ไม่เหมือนกับถ้าเราเอาเสาสองเสามาตั้งเสาทรงเดียวกัน เหมือนทัชมาฮาลจะมีเสาสองเสานะครับ ซ้ายขวาอย่างเงี้ย มันก็จะ อ่า เป็นกลุ่มไปนะครับ อันนี้คือไม่มีกลุ่ม ไม่มีกลุ่ม ไม่มีจำนวน ไม่มีอะไรมันคละกันหมดนะครับ ก็เป็นสัดส่วนที่ดีนะครับ ต่อไปครับ จัดให้พอดีเฟรม ก็ตามนี้เลยคือไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราจะถ่ายผู้หญิงนั่งอย่างเงี้ย บางทีเราไปถ่ายซูมมากไปนะครับ ซูมประมาณนี้ ถ้าเราจะถ่ายบางคน โอ้ ภาพเราประมาณนี้เราก็ไปซูมซะขนาดนี้นะครับ มันก็รู้สึกอึดอัดนะ อันนี้จะรู้สึกอึดอัดนะครับ จัดให้พอดีเฟรม อืม ประมาณนี้นะครับ ให้มันเหลือขอบหน่อยนะครับ ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ อืม ให้มันมือมีพื้นที่ว่างนะครับ มีพื้น มีสเปซ หน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม คนด้านซ้ายบนไกลๆนะครับ จะเป็นลึกสุดเลย ลองมาก็เป็น รถไฟ แล้วค่อยมาหาคนนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ รวมถึงรองเท้าด้านหน้าด้วยที่เบลอนะครับ ก็จะมีวัตถุด้านหน้าด้วยนะครับ ก็โฟกัสให้ตรงนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ต่อไป ให้ฉากหลังเป็นพื้นที่ว่างนะครับ อืม ก็คือปล่อยให้โล่งเลยนะครับ ปล่อยทุกอย่างให้โล่ง แล้วก็ เอ่อ อันนี้มันเป็นเส้นนำสายตาไปหาท่าเรือนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เอาท่าเรือเด่น เราต้องการความสเปซเนี่ยโล่งสีต่างๆนะครับ แล้วก็มีท่าเรืออยู่ตรงกลางนะครับ จริงๆก็คือจะถ่ายท่าเรือแหละ แต่เราต้องการไม่ต้องใส่รายละเอียดรอบๆเยอะนะครับ ก็จะได้ภาพฉากเป็นพื้นที่ว่างนะครับ ไม่ต้องรกนะครับ ถ้า ถ้ามันรกไปเนี่ย เราจะทำให้ท่าเรือเด่นก็ต้อง ท่าเรือก็ต้องใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องซูมเข้าไป มันก็จะอึดอัดไปอีกนะครับ ต่อไปใช้ความเรียบง่ายครับ อืม ก็ง่ายๆจะถ่ายต้นไม้เนี่ยก็ถ่ายเลยต้นไม้นะครับ อันนี้วางไปที่จุดตัดเก้าช่องนะ อืม ไม่ อันนี้ก็ไม่มีเส้นนำสายตาไม่มีอะไรก็เล่นแสงอย่างเดียวนะครับ วางธรรมดานะครับ มีความเรียบง่ายบ้างนะครับ ไม่ต้ององค์ประกอบภาพเยอะนะครับ ไม่ต้องรกไปนะครับ อืม ต่อไป แยกวัตถุ หรือแบบออกมาให้ชัดเจน อันนี้ก็พูดง่ายๆหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ที่ส่วนใหญ่เราพยายามถ่ายให้ได้อย่างนี้นะครับ รวมถึงมี bokeh ด้านหลัง bokeh ก็คือจุดวงกลมแสงไฟอะครับ ถ้าใช้ F กว้างนะครับ จุดวงกลมก็แสงไฟก็จะกลายเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแยกวัตถุออกไปเลยนะครับ มันก็จะชัดเจนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เปลี่ยนจุดถ่ายภาพใหม่ๆนะครับ ก็ไปเที่ยวหลายๆที่แล้วก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะ แต่ถ้าอยากจะบอกว่าเปลี่ยนจุดถ่ายภาพใหม่ๆบางทีก็คือเรา เราจะถ่ายต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นเดียวเนี่ย บางทีเราไม่ต้องคิดมาก เราเดินวนรอบแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราก็จะได้มุมมองใหม่ๆนะครับ แล้วเราก็จะเจอรูปดีเองสักมุมหนึ่งนะครับ เราไปยืนที่ ที่เที่ยวที่ไหนเนี่ย เราก็ถ่ายรอบๆ พูดง่ายๆ ถ่ายรอบๆ หนึ่งรอบก็คือจบนะครับ ก็จะได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับ ต่อไปครับ การเน้นคู่สีในภาพให้น่าสนใจนะครับ มันจะมีคู่สีตรงกันข้าม คู่สีที่ใกล้เคียงกันนะครับ หรือว่าคู่สีที่เป็น อ่า เป็น warm หรือเป็น cool นะครับ เป็นซีเรียส หรือว่าเป็น อารมณ์ที่เป็นสบายๆ ผ่อนคลายนะครับ ก็เลือกสีให้น่าสนใจ อันนี้เนี่ยในภาพนี้เนี่ยสีเขาน่าสนใจเป็นการถ่ายภาพยาม twilight นะครับ ยามที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เนี่ยบางคนรอถ่ายภาพนี้ต้องรอถึงช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีจะมีเวลาประมาณ ห้า นาที ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ อืม เพื่อและแสงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เร่งแสงขึ้นไปนะครับ ท้องฟ้าจะกลายเป็นสีม่วงนะครับ เขาเรียกว่ายาม twilight นะครับ อืม เราก็ต้องไปตั้งกล้องรอนะ เราจะไม่ ส่วนใหญ่ยาม twilight จะไม่ใช่แบบเดินผ่านเจอแล้วถ่ายนะครับ จะต้องรอแล้ว รอก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงเย็นนะครับ แล้วก็นาทีทองก็อยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ที่มันกำลังจะตกดินไปนะครับ อืม อันนี้สีนี้ก็จะได้อารมณ์อีกอย่างนะครับ ถ้าถ่ายตอนเช้ามันจะอมฟ้านะ ถ่ายตอนเย็นก็จะอมเหลืองนะครับ อันนี้ถ่ายตอน twilight นะครับ ก็จะได้ม่วงนะครับ อืม ต่อไป อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างนี้คือยังไม่ twilight นะ อย่างนี้คือยังไม่ twilight ถ้า twilight ก็คือดวงอาทิตย์มันจะปิ่มแล้ว จะตกแล้วนะครับ อันนี้คือยามเย็นเฉยๆ หรือยามเช้านะครับ อ่ะ เขาบอกว่าอันนี้ใช้พื้นที่ว่างสร้างจุดสนใจนะครับ ก็ว่างให้หมดเลยนะครับ อืม จริงๆเราก็ไม่ได้โฟกัสที่เรือนะครับ ก็คือต้องการว่างต้องการพักบ้างนะครับ ในคอลเลกชันนี้ไม่จำเป็นต้องซีเรียสหมดนะครับ แต่มันบอกเรื่องราวนะ นี่คือว่างแล้วนะครับ ก็คือจริงๆจะถ่ายชาวประมงอะแหละนะครับ ชาวประมงอยู่ในทะเลใหญ่อย่างเงี้ย ก็ถ่ายแบบนี้ให้มันโล่งนะครับ ก็จะดูว่า โอ้โห มันใหญ่มากนะครับ อ่า ต่อไป กดจากซ้ายไปขวา ปกติเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวานะครับ อืม คนเดินจากซ้ายไปขวา เราก็จะรู้สึกธรรมดา ถ้าคนเดินจากขวามาซ้าย มันก็จะขัดนิดนึงนะครับ ก็ใช้กดซ้ายไปขวา รถถ่ายรถกำลังวิ่งนะครับ รถก็วิ่งจากซ้ายไปขวาค่อยถ่ายนะครับ บางทีก็ดูฝั่งหน่อยนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปครับ จัดวางภาพให้สมดุลนะครับ เราดูดีๆตรงนี้ อืม มีต้นไม้น้ำหนักด้านขวา มีต้นไม้ด้านซ้ายนะครับ วัตถุอยู่ตรงกลาง มันก็ไม่ตรงกลางนะ มันเอียงซ้ายนิดนึง ด้านล่างมีใบไม้เยอะๆ เห็นไหม ด้านล่างเพื่อให้ฐานหนักขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่ ไม่ลอยนะ ถ้าไม่มีใบไม้นี่ภาพจะดูลอยๆนะครับ เหมือนกับ อ่า ตรงนี้มันก็จะไม่หนักแน่นนะครับ ใบไม้นี้สังเกตดีๆเขาจัดนะ ใบไม้มันไม่ได้มากองกันตรงนี้นะครับ ดูพอเลยถัดไปใบไม้มันก็กระจายกันอยู่นะครับ แต่อันนี้เขาตั้งใจในการเอาใบไม้มาลองฐานนะครับ เพื่อให้มันหนักแน่นนะครับ มีการกระจายต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไม่ให้ทิ้งน้ำหนัก น้ำหนักไปทางจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อย่าให้เฟรมมันเอียงนะครับ อืม ต่อไป วางตำแหน่งของวัตถุภาพให้ใกล้เคียงกันนะครับ เน้นให้เห็นถึงความต่างของสองสิ่งนั้นนะครับ อืม ก็มีรูป คล้ายๆอนุสาวรีย์นะด้านขวานะครับ สะพานด้านซ้ายคือ อ่า ตำแหน่งวางมันต่างกันนะนะครับ สะพานเนี่ยมันต่ำ ส่วนอนุสาวรีย์มันก็สูงมากนะครับ คราวนี้เขาก็วางยังไงให้มันสมดุลกัน เราจะถ่ายทั้งให้สะพานเด่นและอนุสาวรีย์เด่นเท่าๆกันนะครับ ก็ต้องวางตำแหน่งให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราจะถ่ายคู่ไม่ได้ ส่วนใหญ่อนุสาวรีย์กับสะพานเนี่ยถ่ายยากมากนะครับ อืม อันนี้เขาถ่ายได้โดยการวางแบบนี้นะครับ อ่า อนุสาวรีย์ก็อยู่มุมขวาบนนะครับ ส่วนสะพานก็อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ ค่อนข้างยากเพราะว่าสะพานไม่ได้สูงขึ้นไป ไม่ใช่สะพานแขวนที่มีเส้นสูงขึ้นไป นะครับ ก็วางตำแหน่งให้ดีให้ใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็คือว่าสะพานก็เด่นนะ ไม่ใช่ไม่เด่นนะครับ บางทีเราถ่ายจริงๆเนี่ย สะพานหายเลย แล้วก็อนุสาวรีย์เด่นอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างยาก นะครับ ต่อไปกฎข้อสิบเก้าครับ กฎ สามเหลี่ยมทองคำ อืม อันไหนเป็นสามเหลี่ยมเอ่ย เป็นเส้นทะแยงมุมจากด้านซ้ายกับด้านขวา เป็นเส้น อ่า เหมือนราวสะพานนะครับ วิ่งไปหา บิ๊กเบนนะครับ หอนาฬิกานะครับ แล้วก็เส้นด้านขวา ด้านขวานะครับ ทะแยงขึ้นไปหาหอนาฬิกาเหมือนกัน มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทะแยงเข้าไปหาหอนาฬิกา มองอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นนำสายตานะครับ แต่เป็นเส้นนำสายตาที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ อืม เพื่อหา บิ๊กเบนนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วด้านซ้ายบนนี่คือ โคมไฟนะครับ เสาโคมไฟอย่างเงี้ย นะครับ แต่จริงๆแล้วบิ๊กเบนจะต้องเด่นกว่านะ เพราะว่ามี เส้นวิ่งไปหาบิ๊กเบนนะครับ โคมไฟนี่ ก็เอามาตั้ง ด้านซ้ายบนเพื่อไม่ให้ท้องฟ้ามันโล่งไปนะครับ ก็เป็นการ กระจายเฟรมไม่ให้เฟรมหนักเกินไปนะครับ ถ้าไม่มีโคมไฟด้านซ้ายบนนี่ก็เฟรมจะไม่หนักด้านขวาเยอะไปนะครับ อืม กฎนี้ยากสุดสัดส่วนทองคำนะครับ อย่างนี้เลยตามรูปเลย จัดวางวัตถุ นะครับ ให้ได้ เป็นเส้นตามรูปเส้นโค้งจากด้านซ้ายไปขวาด้านบนเนี่ยจริงๆต้องวางวัตถุให้เป็นเส้นอย่างนี้ด้วยนะครับ อืม อันนี้เขาไปได้ด้านขวาอย่างเดียวนะครับ ที่เป็นรูปหอย นะครับ อันนี้จะยากสุดในการวางสัดส่วนนี้นะครับ มันก็จะเป็นถ้าวางได้ตรงตามจุดตรงนี้มันก็จะเป็นภาพที่เป็น ไม่แข็งมันจะนุ่มนวลนะครับ มันจะนุ่มนวลกว่าพวกจุดตัดเก้าช่องหรือว่าเป็น กฎสามส่วนอะไรพวกนี้พวกนั้นจะเป็น จุดที่ทำให้ภาพแข็งแรงนะครับ แต่อันนี้มันจะนุ่มนวลเลยถ้าวาง ตามจุดตรงนี้นะครับ อืม เรียบร้อย อันนี้คือ ยี่สิบ เทคนิคในการจัดวาง การถ่ายภาพนะครับ ถ้าอยากให้นักเรียน ยกมา ห้า อย่าง อันนี้เป็น แบบฝึกหัดนะครับ ห้า คะแนน ห้า อย่าง ถ่ายในบ้านก็ได้ ในบ้านก็ได้นะครับ วางปากกาบนโต๊ะ แล้วก็ถ่ายแล้วบอกว่า อันนี้คือกฎอะไร อยู่ในกฎที่เท่าไหร่ก็ได้ อยู่ในกฎที่เท่าไหร่ อยู่ในสัดส่วนทองคำ อยู่ในไหน จุดตัดเก้าช่อง นะครับ กฎสามส่วน กฎสามส่วนไม่ต้องถ่ายทะเลอย่างเดียวนะครับ ถ่ายอะไรก็ได้ในบ้านที่มันเป็นสามส่วน นะครับ อ่ะ ยกมาห้าข้อ ห้าคะแนนยกมาห้าข้อนะครับ ห้าในยี่สิบเนี่ยนะครับ ห้ามซ้ำกันนะ นะครับ อย่าเอาข้อห้ามาห้าข้ออย่างนี้ไม่ได้ เอาข้อที่มันขากันนะครับ สาม แปด เก้า สิบสอง สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ ยกมาห้าข้อถ่ายรูปมาส่งมาในอีเมลเชอร์ ก็เดี๋ยวเชอร์จะแนบไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค ห้าคะแนนนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ